สวัสดีค่ะ คลิปนี้เราจะมาใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณทำในสิ่งใดที่มีความสุขนะคะ มีไพ่ให้เลือกทั้งหมดสาม deck เลือก deck ที่คุณชอบได้เลยค่ะสวัสดีค่ะ คุณที่เลือกไพ่ deck ที่หนึ่ง ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณทำในสิ่งใดที่มีความสุขนะคะ เรามาดูกันคนอื่นเขามองว่าคุณทำในสิ่งใดที่มีความสุขนะคะ สิ่งสิ่งนั้นก็คือการที่คุณได้สร้างเนื้อสร้างตัวนะทำให้ตัวเองนะพ้นจากคำครหานะคะนะซึ่งคนที่เขาครหาคุณนะเขาก็ไม่ได้หวังดีต่อคุณนะคะนะเขาก็อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามกับคุณก็ได้นะแต่ว่านะคุณก็อาจจะ เป็นคนที่ทำให้ตัวเองไปถึงสิ่งที่เรียกว่าการประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ ทั้งชื่อเสียงเกียรติยศทรัพย์สินเงินทองนะมากองอยู่ตรงหน้าคุณเลยนะคะ จากคนที่อาจจะถูกต่ำต้อยด้อยค่านะคะ จาก การที่โดนปรามาสไว้ก็ได้นะคะว่านะก็นะก็คงจะได้แค่นั้นนะคะ ก็คงจะไม่มีอะไรดีหรอกในชีวิตนะ แต่ว่านะคุณนำความสบนำคำสบประมาทนั้นนะมาก่อร่างสร้างตัวนะคะ มาสู้นะคะ แล้วก็มีจุดยืนเป็นของตัวเองนะก็เก็บก็งำเอาไว้นะคะ แล้วก็สู้ด้วยตัวเองนะจนว่านะคุณก็กลายเป็นคนที่มีอนาคตไกลนะคะ ลบคำครหาของคนเหล่านั้นได้นะ แล้วคนอื่นๆคนแวดล้อมเขาก็เลยมองว่าคุณทำในสิ่งนี้แหละนะที่มีความสุดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษ นะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า ตอนนี้นะคะคุณได้พิสูจน์ตัวตนของคุณให้เห็นแล้วนะว่าคุณไม่ได้เหมือนกับคำที่เขาปรามาสเอาไว้นะคะนะตอนนี้นะคุณก็มาถึงมาถึงขีดสุดขีดขั้นแห่งความสุขนะที่ได้รับแล้วนะคะนะแล้วดวงก็กำลังมาด้วยนะตอนนี้นะคะอะไรอะไรมันก็ดูมันจะเป็นเรื่องดีเรื่องมหัศจรรย์ไปหมดเลยนะคุณได้เริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะนะอะไรดีๆอะไรใหม่ๆก็เข้ามานะรวมทั้งคนที่เขาชื่นชมคุณนะคะนะคนที่เขาอาจจะเห็นชีวิตคุณมานะแล้วเขาก็เห็นแหละว่าคุณเป็นคนสู้ขนาดไหนนะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความชำนาญมีความเชี่ยวชาญในเรื่องเฉพาะด้านเฉพาะทางซึ่งหาตัวจับได้ยากนะคะก้าวย่างต่อไปของคุณนะก็ให้ออกมาบอกว่าจะต้องมีความมั่นใจในตัวเองนะคะนะถึงแม้ว่าคุณจะเป็นคนที่เก็บเนื้อเก็บตัวนะหรือไม่ค่อยจะชอบยุ่งสุงสิงกับใครก็ตามนะ ให้คุณมั่นใจในตัวเองเลยนะคะว่าไม่ว่าคุณจะทำอะไรนะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะมันก็จะประสบความสำเร็จขึ้นมาได้นะคะนะก็ขอให้ทำให้จริงนะทำให้จริงนะจับแล้วก็อย่าได้ปล่อยนะคะแล้วก็อาจจะต้องคาดคะเนนะดูเหตุการณ์ดูสถานการณ์ใดๆนะไม่ว่าจะเป็นเหตุการณ์เป็นสถานการณ์หรือในเรื่องของคนก็ตามนะคะนะจะคบใครก็ให้ดูหน้าด้วยนะคะแล้วก็จะช่วยเหลือใครก็ให้ดูให้ดีนะเพราะว่านะมันก็จะเป็นไปได้หมดนะคนที่เขาอาจจะเฟกใส่คุณนะต่อหน้าอย่างลับหลังอย่างนะคะต่อหน้าอาจจะญาติดีกับคุณนะลับหลังก็อาจจะทำให้คุณจะต้องเสียเซลล์ก็ได้นะคะนะเขาก็อาจจะมีอะไรที่ แอบซ่อนเร้นอยู่ในใจก็ได้นะคะดังนั้นนะก็จะต้องดูให้ดีๆนะก่อนที่จะเริ่มต้นคบกับใครนะคะไม่ว่าจะเป็นสัมพันธภาพแบบใดนะคะนะซึ่งนะถ้าดูไม่ดีนะคะก็เหมือนกับว่านะมันก็อาจจะไม่ได้เกิดผลดีขึ้นกับตัวคุณนะทำให้ทั้งขาดความมั่นใจในตัวเองนะถ้ามันจะเกิดอะไรขึ้นมาทำให้เสียเซลล์แล้วก็มันก็จะเกาะกินอยู่ในใจของคุณไปอีกนานเลยนะคะนะการนั่งสมาธินะก็จะทำให้คุณมีเซนส์ที่ดีขึ้นนะคะนะทำให้คุณอาจจะมองคนรู้ดูคนออกด้วยนะคะก็จะจับ อะไรอะไรได้นะคะหมายความว่าถ้าเราคิดหรือมีลางสังหรณ์อะไรนะมันก็จะแม่นยำนะคะในการนั่งสมาธิก็จะช่วย ในเรื่องเซนส์ของคุณได้แล้วก็จะทำให้คุณมีความมั่นอกมั่นใจในตัวเองมากขึ้นด้วยนะเพราะว่าเซนส์ดีเซนส์แรงนะแล้วก็ยังเป็นเมตตามหานิยมให้กับคุณด้วยนะคะการที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆนะถ้าเราเป็นคนที่ใครเห็นใครรักใครเห็นใครชอบนะใครเห็นก็อยากที่จะเอื้อเฟื้อสนับสนุนนะมันก็เป็นการดีดีกว่าที่จะสู้คนเดียวนะคะนะซึ่งไพ่ออกมาแนะนำเลยนะคะว่าถ้ายังไม่ได้เริ่มนะก็ให้เริ่มต้นลองนั่งดูนะคะวันละนิดวันละหน่อยนะเดี๋ยวคุณก็จะชินไปเองนะคะนะก็ต้องหาเวลาที่จะทำมันนะทำให้ถึงนะคะเก็บแต้มไปในทุกๆวันนะแล้วสิ่งมหัศจรรย์ก็จะเกิดขึ้นกับคุณในเรื่องดีๆนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สอง ใน topic ที่ว่า คนอื่นเขามองว่าคุณทำในสิ่งใดที่มีความสุขนะคะเรามาดูกัน คนอื่นเขามองว่าคุณทำในสิ่งใด ที่มีความสุขนะคะ สิ่งสิ่งนั้นก็คือคุณเป็นคนที่ใจเย็น นะใจเย็นถึงขั้นสุดเลยนะ อาจจะเป็นคนที่เก็บอารมณ์อยู่นะคะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะนะถ้ามีอะไรมากระทบนะคุณก็นิ่งได้ นะแขวนมันไว้อยู่ตรงนั้นนะสิ่งที่มากระทบ ไม่สามารถจะทำอะไรคุณได้นะคะนะคุณอาจจะเป็นคนที่โดน นะหรือว่ามีคู่แข่งเยอะแยะมากมายนะคะแต่คุณก็เก็บอาการอยู่นะคุณก็ทำแบบที่เคยทำในทุกๆวันนะค่อยๆทำไปนะไม่อยากที่จะไปอะไรยังไงกับใครนะคะแล้วก็ค่อนข้างที่จะทำแบบ เป๊ะด้วยนะคะนะทำในทุกวันเป็นคนมีวินัยแล้วก็พบกับความสำเร็จนะเขาก็มองว่าคุณเป็นคนที่มีความสุขุมรอบคอบ นะแล้วก็ไม่ได้จะแสดงอาการอะไรใดๆเลยดูเงียบๆเรียบๆเฉยๆนะแต่สร้างเซอร์ไพรส์ให้กับคนหลายคนได้นะในเรื่องของนะเห็นเงียบๆเรียบๆเฉยๆแบบนี้นะคนอื่นอาจจะมองข้าม แต่ว่าคุณสามารถที่จะทำตัวเองให้ประสบความสำเร็จได้นะแบบที่เรียบๆนี่แหละนะคะแบบที่คนมองข้ามนี่แหละนะแบบที่นิ่งๆนี่แหละแต่ว่าก็นะไม่ได้แข่งกับใครนะแข่งกับตัวเองนะทำมันในทุกๆวันทำแบบเป็นกิจวัตรนะเป็นคนที่มีวินัยสูงนะคะแล้วคนอื่นเขามองข้ามก็เพราะว่าคุณเงียบๆเรียบๆเฉยๆนี่แหละนะคะนะแต่คนที่เขาเห็นถึงการประสบความสำเร็จของคุณเขาก็เลยมองว่านะคุณมีความสุขนะที่ทำอะไรแบบว่าอาจจะไม่ได้แพร่งพรายให้ใครรู้นะคะนะทำแบบที่เรียกว่านะอาจจะ ไม่ได้เป็นคนขิงด้วยนะคะนะก็ทำไปนะแต่สร้างความเซอร์ไพรส์ความประหลาดใจให้กับคนอื่นได้เมื่อคุณทำสิ่งนั้นได้ประสบความสำเร็จนะแล้วก็ดูแล้วมันจะต่อยอดไปได้อีกนะอนาคตก็ดูจะสดใสด้วยนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะคะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า นะไม่ว่าคุณจะทำอะไรก็ตามนะคะ นั้นมันจะไม่ใช่เป็นเรื่องยากนะถ้าคุณมีความมั่นใจในตัวเองนะคะนะและทำในสิ่งที่ถูกต้อง นะเป็นคนต้องเป๊ะนะคะนะถูกต้องตามหลักเกณฑ์ตามกฎเกณฑ์ต่างๆนะแล้วคุณก็จะได้รับความเชื่อถือนะคนอื่นเขามองอยู่แล้วว่าคุณนะเป็นคนที่มีความสุขที่ทำในสิ่งที่ทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้นะคะ ก้าวย่างต่อไปของคุณก็จะมีความเจริญรุ่งเรืองมีความเจริญก้าวหน้านะเพราะคุณผ่านอะไรที่มันยากเย็นมาแล้วนะจากที่คุณอาจจะไม่ได้มีทรัพยากรในมือมากมายนะแต่ก็ทำแบบที่มีวินัยในตัวเองนะคะเรียบๆเงียบๆเฉยๆนี่แหละนะทำให้ตัวเองประสบความสำเร็จได้ นะตัวคุณนะก็อาจจะเป็นคนที่คนอื่นเข้ามาขอคำปรึกษาได้ด้วยนะคะซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกว่านะคุณก็ให้คำปรึกษาออกคำปรึกษาให้กับเขาได้นะคะในอะไรที่เหมาะสมกับเขาเขาอาจจะเจอกับการจบล้มพังมานะเขาก็เห็นแล้วนะว่าคุณทำตัวเองให้มีความสุขได้ทำให้ตัวเองมีความเจริญก้าวหน้าได้เขาก็เลย ยกย่องคุณนะเขาอาจจะปรึกษาทั้งแบบตัวเป็นๆนะหรือมาในช่องทางออนไลน์ก็ได้นะคะซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกว่ามันก็จะมีคนที่เดินทางมาหาคุณนะแล้วนะตัวคุณเองนะคะก็เอาให้เหมาะกับตัวคุณนะเพราะว่านะก็อาจจะ เป็นคนที่สนิทสนมคุ้นเคยกันบ้างก็มีนะหรือคนที่อาจจะเขาเชื่อมั่นในตัวคุณนะอาจจะเคยรู้จักกันหรือไม่เคยรู้จักกันก็ตามนะแต่เขาก็เห็นว่าคุณนี่แหละน่าจะ เป็นผู้ที่ให้คำปรึกษากับเขาได้นะก็เอาตามที่เหมาะสมสมควรแก่คุณนะคะนะการออกคำปรึกษาต้องพอดีพอดีพอเหมาะพอควรนะไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไปแล้วก็แต่ละคนก็ไม่เหมือนกันนะคะนะที่คุณจะให้คำปรึกษานะก็แล้วแต่แต่ละคนเลยนะแต่ว่าคำปรึกษาของคุณนะมันก็เป็นการที่ทำให้เขาได้ไปต่อได้นะคะ นะมันก็เป็นการที่คุณได้ใช้คำพูดนะในการสร้างบุญสร้างกุศลเหมือนกันนะคะนะคุณก็จะได้รับความเชื่อมั่นเชื่อถือจากคนอื่นด้วยนะจากสิ่งที่คุณทำสำเร็จมาแล้วจากคำพูดของคุณด้วยนะคะแล้วก็นะคุณก็จะกลายเป็นคนที่คนอื่นเขาไว้วางใจนะคะนะ บารมีก็มาจากทานบารมีอันนี้นะทานบารมีที่เป็นผู้ให้นะคะให้คำปรึกษาก็ถือว่าเป็นผู้ให้เช่นเดียวกันนะแล้วชีวิตของคุณนะก็จะเจริญก้าวหน้าต่อไปอีกนะคะถ้าไปเจอกับหลุมดำขึ้นมานะก็จะมีคนเหล่านี้แหละนะคะที่เขา เป็นกัลยาณมิตรนะคะที่คุณเคยช่วยเหลือเกื้อกูลเขานะเขาก็จะกลับมาช่วยเหลือเกื้อกูลคุณอีกครั้งหนึ่งนะถ้าคุณอาจจะชีวิตพลิกผันนะ ซึ่งไพ่ก็ออกมาบอกคุณว่าให้คุณมั่นใจนะถ้ามีคนมาขอคำปรึกษาจากคุณนะก็ให้คำปรึกษาไปเลยนะคะที่มันเหมาะสมที่มันสมควรนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษ ขอให้คุณโชคดีนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะคุณที่เลือกไพ่เด็กที่สาม ใน topic ที่ว่า คนอื่น เขามองว่าคุณทำในสิ่งใดที่มีความสุขนะคะเรามาดูกัน คนอื่นเขามองว่าคุณทำในสิ่งใดที่มีความสุขนะคะ สิ่งสิ่งนั้นที่คุณทำก็คือนะคุณมี passion นะต่อสิ่งที่คุณ เห็น ที่คุณอยากจะได้อยากจะมีอยากจะเป็นนะคุณเห็นว่าสิ่งนี้แหละนะเป็น อะไรที่คุณชอบคุณ ตั้งใจที่จะทำนะเติมเต็มให้กับตัวเองได้นะคะ นะจะล้มลุกคลุกคลานขนาดไหนนะอาจจะเจอกับสิ่งที่ไม่คาดฝันนะอาจจะต้องจบล้มพังนะคะนะแต่คุณก็ลุกขึ้นสู้ใหม่นะคุณก็อาจจะมาสู้แบบที่เรียกว่าไม่ได้มีอะไรเหลือมากมายนักนะที่จะสู้แต่คุณก็สู้นะคะเพราะว่าคุณมี passion เยอะนะอาจจะเจอกับเรื่องที่มันติดขัดค้างคานะเรื่องที่มันแก้ไม่ได้นะแต่คุณก็ดิ้นจนหลุดนะคะนะแล้วก็ทำให้ตัวเองมีความปังขึ้นมานะคะนะโดยการที่คุณก็ศึกษาอย่างถ่องแท้แล้วก็ทำให้เกิดความชำนิชำนาญขึ้นมานะจนเกิดความปังนะจากที่ไม่มีอะไรในมือเลยนะเริ่มต้นจากศูนย์ก็ว่าได้แต่ด้วยพลังแห่งความศรัทธาในตัวเองนะคะนะแล้วก็พลังแห่งการมี passion ในสิ่งที่คุณหยิบจับทำนี่แหละนะคุณก็ทำจนมันไปถึงดวงดาวนะคะนะคุณมีความปังมีความเด่นมีความดังมากๆนะจนคนอื่นเขาเห็นนะแล้วก็เขาก็เลย มองว่านะคุณทำในสิ่งนี้แหละนะที่มันมีความสุดนะคะ ทีนี้เรามาดูกันต่อนะว่า แล้วไพ่ อยากจะออกมาแนะนำ เน้นย้ำเตือนอะไรคุณเป็นพิเศษนะคะ เรามาดูกัน ไพ่อยากจะออกมาบอกคุณว่า เมื่อคุณบินแล้วนะคะเมื่อคุณไปสู่จุดมุ่งหมายไปสู่ชัยชนะแล้วนะที่คนอื่นเขามองว่ามีความสุขนะมีความดังมีความปังเกิดขึ้นนะการที่คุณจะมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะอาจจะต้อง เป็นผู้ที่ นะให้การช่วยเหลือคนอื่นด้วยนะคะนะเมื่อตัวเองสำเร็จนะก็ อาจจะนำความสำเร็จนั้นนะมาเป็นผู้ให้คำปรึกษากับคนอื่นนะคะ ดีกว่าที่จะเก็บตัวนะคะ นะถ้าคุณสร้างเครือข่ายสร้าง connection โดยการไปช่วยเหลือคนอื่นนะมันก็ยิ่งจะทำให้คุณแตกออกไปได้เยอะแยะมากมายนะความสำเร็จนั้นนะนำความก้าวหน้ามาสู่คุณด้วยนะดีกว่าที่จะอยู่คนเดียวนะ นะคนอื่นเขาก็อาจจะเห็นแหละนะคะว่าคุณสำเร็จได้ก็ด้วยตัวของคุณคนเดียวนะนะไม่ได้มีใครช่วยนะคะแต่ว่าเมื่อไปถึงยอดของภูเขาแล้วนะการที่เราจะอยู่ยั้งยืนยงได้นะก็ต้องมีฐานของภูเขาด้วยนะคะนั่นก็คือนะมีกัลยาณมิตรนะคะมีเครือข่ายนะถ้าเป็นภูเขาที่สูงตระหง่านโดโดอยู่อย่างนั้นเดี๋ยวสักวันมันก็ล้มลงมาได้เหมือนกันนะคะนะถ้าวินวินทุกๆฝ่ายนี่แหละนะมันก็ไปไหนไปกันนะคะนะคุณช่วยเขาเขาก็ช่วยคุณนะคุณสามารถที่จะใช้คำพูด ที่มีเสน่ห์ของคุณนะคำพูดที่มันผ่านประสบการณ์มามากมายนะคะเป็นคำพูดที่ฟันธงให้กับคนอื่นได้บอกชี้แนะแนวทางให้กับคนอื่นได้นะแล้วคนอื่นเขาก็เชื่อคุณอยู่แล้วนะคะเพราะว่าสิ่งที่คุณสร้างที่คุณทำมานะมันนำความก้าวหน้าความเจริญรุ่งเรืองความปังนะทรัพย์สินเงินทองคุณเป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือนะคะดังนั้นคุณสามารถที่จะให้คำแนะนำกับพวกเขาได้นะคะแล้วมันก็จะมีความเจริญก้าวหน้าต่อไปนะมีเครือข่ายมีกัลยาณมิตรนะคะทำอะไรก็นะไม่ตกอับไม่ตกต่ำนะก็จะมีคนมาช่วยเหลือเกื้อกูลนะคุณช่วยเขาเขาช่วยคุณนะก็จะเป็นแบบนั้นนะคะนี่คือสิ่งที่ไพ่อยากจะออกมาแนะนำเน้นย้ำเตือนคุณเป็นพิเศษขอให้คุณโชคดีนะคะสวัสดีค่ะ